อุปกรณ์เกียมพร้อมพี่น้องเอ๋ย แกงปลา แกงปลา สบายดีพี่น้อง พี่น้องเอ๋ย ตาบเอาก็ไม่อยู่แล้ว มันอันนั้นแม่ กาวมันตาย เศรษฐกิจย่ำแย่ยังมาพังนะตอนนี้นะ ถ้าหากกล้องตีลังกาก็อย่าว่ากันเด้อค่ะเด้อ อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ <coughs> สิตำหมากเผ็ดใส่เบิดนี่แม่ ใส่เบิดแล้วเนาะ มันคือสิบ่เผ็ดเนาะ จะว่าบ่ หมากเผ็ดอันนี้มันบ่เผ็ดพี่น้องเอ้ย ใส่เป็นกอบเป็นกำ หม้อพดเลยพี่น้อง หัวสิไข่ ทุบแล้ว เฮาทุบพอแห้งแล้ว หัวสิไข่
ไปย่อน้ำมาให้ในเด้อตุ๊กนี่
หมากเผ็ดบ่ต้องตำแหลกพี่น้อง ลงไป และที่สำคัญพี่น้องเอ้ย ตัวที่พาแซ่บ <coughs> โว้ ว่าหมากเผ็ดบ่เผ็ดอะไร
มึงสิเอา อย่าไปใส่ปานนั้นหมดแดงนะ คันใส่หมดแดงนี่ ก็ย่าได้ มันหมากเล่น
อ่ะ พอใส่หมากเล่นหรือใส่หมูแดงพ่อ หน่อยหนึ่ง
เฮ้ย ส้มนะหั่นนะ พอส้มเลยบ่ต้องใส่หมากเล่นอีก ใส่ให้มันก็แล้ว
เฮาต้องปรุงให้มันสำเร็จก่อนพี่น้อง เพราะว่าปลาข่อมันเปื่อยไว ปลาถูกกิน <coughs> กินส้มแม่เอ้ย
น่ะ แล้วมันจะสิใส่หมากเล่น เขาบอกว่าให้เอาออกอีก มันส้ม มันส้ม
โอ้ สิบ่ได้ใส่หมากเล่นซะแล้ว
แม่กูว่าให้ใส่แต่หมากเล่น ตัวเขาไปใส่หมด
อันเฮาสิเอาผักลงก่อน เพราะว่ามันเป็นอันนะพี่น้อง มันนาน มันเป็นดอก มันแก่แล้วมันสินานเปื่อย บัดปลาข่อผัดเปื่อยไวก่อนมันนี่นะ เฮิงนานแล้วนะพี่น้อง บ่ได้เข้าครัวนี่ เฮิงนานแล้ว ให้ผักอ่อนๆ ก่อน เพราะว่าปลานิดเดียวมันก็อันนั้นแหละ เออ คันบ่ส้มเฮาสิใส่หมากเล่นอีก หม้อเดือดเลย พดแล้ว เอาปลาลงบาดนี้ จึบ ปลาข่อมันเปื่อยไวกว่ามันอีกนะ จัดลง จักหน่อยก็ได้กินพี่น้องเอ้ย ถ้าเบิ่งบัดซิมเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ จนบ่เห็นหม้อเนาะพี่น้อง <coughs> ปากเขาก็บ่ฮู้รสชาติว่าแม่ ซิมมึงก่อน ยายซิมมันนี่ มันคือเป็นฝอดจางบ่จัก เจ้านี่แฮงสิจาง คันเฮาจาง อีแม่อยากกินเค็มเลยเด้อ แป้งนัวพอบ่แม่ พอเนาะ แป้งนัวเนาะ ตื่มบ่หมากเล่น เฮาสิตื่มใส่ก่อนเด้อ โอ้ย ตื่มใส่จักหมากสองหมาก โอ้ยมักเล่นกะ จบพิธีพี่น้องเอ้ยบัดนี้กินได้รอตอนกินต่อพี่น้อง เออสิไปเก็บผักอีตูมาใส่อยู่ดอก ซีมอีกรอบก็เด้อหากเอามักเล่นลง มันอดใจบ่ไหว แซ่บแซ่บแซ่บ กุยฮอดตอนกินพี่น้องเอ้ยหากเฮ็ดแล้วใหม่ๆฮ้อนเด้ โอ้ยกล้องคืออยากเงียงๆเนาะขากล้องหัก
เอามาจ้ามา
ตัวนี้ลวกเอาพี่น้องเอ้ย ตัวนั้นแกงใส่ปลาตำจ้ำแจ่วพี่น้อง อีร้อยอยู่น้ำพอเด้อแม่ฮ้อนเด้ออยู่น้ำพอเฮียเขียวเด้อ แม่ฮ้อนฮ้อนนี่ ออกแต่ไฟนี่
กินเขาก็อ้าเขาไงกินเขา
มามาเด้อพี่น้องเด้อ
สบายดีพี่น้อง
กินเขา
กินข้าวมุทิตาเด้อ
กินเขา
ฮ้อนเด้ โอ้ยห้ามเอ้ย
มาเด้ อ
ข้าวเจ้าบ่ห้ามสิกินข้าวเจ้านี่แม่ผู้บ่
พี่น้องเอ้ย
กินอะไร
กินเถอะ
กินข้าวเด้
โอ้ยฮ้อนฮ้อนหนามัน
อ
ทำดีบ้าง
กินข้าวเด้
กินข้าวเด้อโอ้ย <laughs> สี่นิ้ว
อ ข้าวเด้อพี่น้องเอ้ย
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน เยอะอยู่น้ำพอเคี้ยวจนแม่กลัวกวนจนกลัวแม่เสียน้ำแล้ว แม่ลวกมาจากหวานๆเนาะ แซ่บ มาพี่น้องมามามา บ่รอรี่เลยนะ พี่ลูกมีวิตามินเนาะ แซ่บบ่ เดี๋ยวลงบนเก้าตี้นี่ป้าวันนี้ แม่กินข้าวหุง กินข้าวซวยพี่น้องเอ้ย ข้าวเจ้า
ไปหาไปหาแม่จะได้ สบายดีพี่น้องเออกินข้าวแรงเด้อเบิ้งเบิ้งใส่บ่วงโอ๊ยค้ำกันอยู่กับลูกชายละ
มาทำยำมาพี่ลูกมาทำยำยำเอามาเรียบไปไป
ลูกไผหา
มาดูยำเอามาเรียบ โน่โน่แม่ฮอน
เออพอตั้งให้มา
ลุงเฮนกับบอกกินข้าวนะ
เจ๊
ลวกมาม่าห่อหนึ่งแล้วเลยแล้วเรา
เออสิบี้ให้ลูกมันกล้างให้ลูก
เบิ่งเด้อมันข้างได้ปลาข้อได้มันบ่คือปลา
บ้าของคุย
โอ้ยลืมปลา กระเดิดซื้อมานะฮะน้ำมันกระโดดมันยังอยู่นะคะ
เอาเลย ลอยที่ลูก
ปล่อยมาลงที่พ่อ ปล่อยลงกับมาวนพระเขา
อ่ะพี่อ่ะ
เบิ่งของเอาตอนแกงอะยกบาทไว้ตอนแล้วมั้ย
พี่อ่ะ
ลอกกะสิซักก่อนใส่
เอาเฉยบ่
เชื้อไปตอนที่ใหญ่ๆตัวมีตัวใหญ่
มาจับมันเนี่ยจับเจ้า
อย่าพา คอยตักเอาของข่อยก่อนนี่มันหัวหัวกันนี่
แม่บอกให้ยับมาพี่บอกหำนะ
อย่ามันอยู่หันแหละ
กินทั้งกระหุงกินทั้งเจ้าซับกัน
ลูกขาวกินมันก็นั่นก็ยาก
วัวมันยังขากว่าล้านอีก
บอกกินมันมีกลาง
มันมีก้างแล้วบอกกินเอาซีนในแก้มหน่อยแม่ให้มันแม่
ขอหา
ข่าวกันเงี้ยอีกแล้วบนบุกกินข่าวอีกแล้ว เพราะแป้งตู้อุ้ย ใส่ลงมาใส่น่ะไม่อยากว่ารถน่ะ
เอาลงมาเฮ้ย
ไหนหัว
โอ้ย
จู้สิไล่ก็ไม่ใช่คนจกมัน
ไรข้างไรบ้าว
ว่านั่นใช่
โอ้ย
มันจะมาจองฮะ
อะ
ปงลงปงลง
จ้องมันจริงมาก่อนเอาออกมาไม่เห็นหรอก
ปงลง ปงลงลงฮือฮือฮือแม่ เออป้าป้ามาดิป้าเออ
ป้าบัดนี้ป้ารอบบัดนี้
ให้มันมัน
หายนอนมอน
จะเห็ดอะไรก็ให้มันเห็ดรอบบัดนี้นะป้ามันอยู่ในหันแหละต้องโสกับมันเด้ ย่ามกินกับโสหมู เพิ่งไม่หาตอนเขาก็ได้ อ้าวบ้านนี้คอยบ่ได้กินบ้านนี้มาจองคอยก็ โอ้ยลอยเอ้ย แม่นมึงยากคักเนาะบาทนี่เนาะกูเนาะบาทนี่เนาะ ยืนลูกยืน
หืม หืมจองหลังอีแม่หืม
ลูกยืน
เดาเงือบเดาเงือบอยู่หืม
เดี๋ยวพ่อมึงบัด
ดึงพอเจ้าดึงพอหัง
เนาะไปดึงคอบังหำเลยบัด
แม่
อ
แม่
อันนั้น
เอ้ ยเอ้ยเอ้ย ไปจุก
จะมันแซ่บพี่น้องเอ้ย
ก็หางแท้
นี่กระป่นได้เนาะ
ว่า
สุดยอดยังวะ
บอย
เป็นคนแซ่บ มาใครทำเขา
โทรศัพท์มันครับ
มันอยู่ได้ลอยเลย
อ่ะ
ฮะ
นี่สัตว์
ไม่ให้จะได้ลอยนะ
บีไปเลยนี่บีไปเลยนี่มันก็มนอยู่ในนี่แล้วมันปีนอยู่ในนี่แล้ว
มันได้ลอยเนี่ยฮะ
ปีนจับปีนคอยนี่ได้เจ็บแต่ยิ้มนี่คนเจ็บเลย บ้า
เพื่อน
เพราะ
เก่งแฮะนั่นนะฮึ แล้วมันคือไง
แน่ได้ไง
ง่ายก็ง่ายเชื่อใครดอก
จะมอน
ตึมลงมันแห้งแห้งยาเท่าแล้ว
นี่ไง มันจะใหญ่
ตกใจได้
ปีนขึ้นมาอีก ตกเหนียวสามสองเตือเลยใส่ถุงนะยังไม่ได้แกะ อย่านะ ว่าให้เต็มซักเขาให้แต่บอกกินพอข้ามหมอเนี่ยเขาไปกินเขานกบ้าน เด้อบ้านนี้หัวคือ เลี้ยงบ้านเลย
ดุดก้นเจ้า
ทุกคน
รออยู่ซื่อๆเนี่ยลูกเอ้ย
โอ้เป็น
บ่เป็นเหือโพดบ่ฮะแม่ อาบน้ำแล้วก็เหนียวเหนียว
มันก็สิปวดนั่นแหละกูเจ็บเด้ยึดกำสิน
เจ้าเลยจะอาบน้ำให้กลางคืน
แขนกูนี่ หัวอีก
งาอีกพองาอีก
เฮ้ยลูกไง
อยากยืน
เอามาละเอามาละ เจ็บเลย เจ็บแต่เอา เป็นยาทัดพอมันก็ได้
เอาเรากินบ่อิ่ม
หลานนี่ งานมันนี่มึงดู
ยำงานอยู่นะ
งานนี่มันสิปะแหละขาอันที่มันสิเจ็บมันสิหาย
เออคานนะพ่อ
ดอก เดี๋ยวปรับเด็กเดี๋ยวมึงว่ะ
นั่นนี่โน่โน่โน่เอาไหมโน่โน่เอาไหม
ขู่เข่า
คู่เข้านั่นแล้วยังว่ามันสิหายไปนั่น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 
เฮ้
ลอยทำเด็ดต้องทำมาบ้าง
เฮ้
ป้า
เฮ้
กินกับเบิร์มีความสุขเอามันงายอยู่เอามันงายอยู่ดู
แม่ฮ้อนนี่นะเหนียวบดนี่นะ
มันอยู่ในนี่พี่อยู่วางพี่ละ ได้เห็นได้อาย
อ่ะลูกอ่ะ
คอยบริกินเขาเนี่ย
มันฮ้อนออกแต่ไพ่นี่
น่ามา
คือผมมีตู้เย็นพอ
ลุ่มมัน มาล่างเอา แม่ให้เอาเขา
อย่างกูดอยนี่
แน่อย่า อย่าจนได้บ่อีพ่อ
มีกุยา
อีแม่ให้กูยา เละมันยาสอเลยนะ
เดี๋ยว
แม่กินข้าวกินข้าวเซยบ่ลูกไปวนพ่อวนแม่ ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
เดี๋ยวสอบมันไม่กัน
จอคือบ่ทันได้พักครับ
บ่บ่ยกลูก
นี่นะคือพัก
ฮอด มาแม่ก็บอกกินหัวมันดอกยาแหละ
รำพยายามนะเฮ้ยคลิปเฮ้ย
เขากินก่อนฮะ
สองคลิป
มา
จอกมันบ่งามนะ
สองคลิปไม่เอานะพอไหม
เดี๋ยวมันบอกว่าลูกเอ้ย เอาไปบ้านไม่ทำก็ได้หรอกไม่ที่พักลูกมา นี่เอาอันนี้เอามา
ปลาลูกปลาปลานอกกูแล้ว
นี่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 เอานี่ แม่งคนสิอยาก
อืม
มามายาละบ่อิ่มก็ยา ลาเลยเป็นเอ้ยสบู่มีผู้กินข้าวอิ่มมื้อนี้
แห้งพื้น
บ่พื้นบ่เจ้าหูยืนหูย่อง
กว่า
เจ้า เจ้าหนาเจ้าหนา
ว่า ว่า
โอ้ยโอ้ยนางเอก
ไปเลยพี่น้อง
เอาข้างได้
นางเอกหน้าจอ
โอ้ย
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 หำ
เอ้า
เดี๋ยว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 
ไปเลยพี่น้องโอ้ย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 
มา
เอาจำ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 